นี่นะคะ เดี๋ยวเพ่ยจะพาไปแผงลอยกันค่ะ จากหอนาฬิกาแล้วก็มาตรงซอยนี่เลย นี่ จะไปแผงลอยกันแล้ว มามีไปกินลูกชิ้นปิ้ง โอ้คนเยอะเลยคนซื้อด้วย นี่นะคะร้านลูกชิ้นปิ้งจะอยู่ตรงสี่แยกนี้เลยค่ะ แล้วก็ร้านขนมจีนยายด้วย นี่จ้า ลูกชิ้นโบราณนี่ร้านยายนะจ๊ะจะพามาบุกแผงลอยกันค่ะแผงลอยเบตงนะคะตอนนี้เพ่ยก็อยู่ที่ร้านลูกชิ้นค่ะเป็นร้านลูกชิ้นปิ้งที่ เปิดขายมานานมากๆแล้วนะคะนี่ร้านรถเข็นนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าในร้านมีอะไรกันบ้างค่ะ นี่ค่ะร้านลูกชิ้นย่างโบราณร้านนี้เลยนะคะเป็นร้านรถเข็นถ้าเกิดว่าทางนี้นะคะก็จะไปตลาดสดเบตงค่ะส่วนทางด้านนี้นะคะก็จะขึ้นไปหอนาฬิกา นี่ ตรงนี้นะคะร้านจะอยู่ตรงสี่แยกเลยค่ะ สี่แยกแผงลอยนะคะ เราจะบุกเข้าไปหาป้ากันเลยค่ะคุณป้าค่ะ ตลอดเข้ามาหน่อย สวัสดีค่ะแม่ค้าหายเจ้า สวัสดีเจ้า ลูกชิ้นย่างโบราณนะคะ สวัสดีค่ะคุณลุง <laughs> นี่คนสั่งเต็มเลยนะจ๊ะอันนี้คืออะไรคะ
เนื้อย่างเนาะ
เนื้อย่างค่ะ คืออะไรอะคะ อันนี้เขาเรียกว่ากระโปะ กระโปะคืออะไรคะบางคนอาจจะยังไม่รู้
หัวข้าวเกรียบ
เป็นข้าวเกรียบปลาใช่ไหมคะของใต้คือกระโปะแล้วถ้ากระโปะย่างนี่จะกรอบแล้วก็อร่อยมากใช่ไหมคะหรือว่าเขาทำเป็นข้าวเกรียบนั่นเองนะคะที่ร้านก็จะขายข้าวเกรียบทอดแบบนี้ด้วยนะคะมีข้าวเกรียบอะไรบ้างคะ ปลาทั้งสองเลยเหรอ นี่เป็นข้าวเกรียบปลาทั้งสองเลยนะคะสองแบบก็เลือกทานเอาได้นะคะว่าชอบแบบไหนค่ะ นี่มาแล้วของเด็ดเลยนะจ๊ะ ปลาหมึกค่ะ ปลาหมึกไม่ได้มีแบบเดียวนะคะมีทั้งแบบเขาเรียกปลาหมึกแห้งใช่ไหมคะ ปลาหมึกแห้งเอามาปิ้งก็มีนะคะปิ้งกรอบๆส่วนที่เพ่ยชอบเลยก็คือนี่ เขาเรียกว่าอะไรคะ
ไส้กรอกอีสาน
ไส้กรอกอีสานของชอบค่ะมาทุกครั้งก็ต้องกินทุกครั้งเลย นี่ เอาเลยค่ะไส้กรอกอีสานหนึ่ง ใส่ถาดไปเลยจ้ะ กระโปะกระโปะ เอากระโปะหนึ่งไม้ มาค่ะ นี่ดูสิคะน่าทานไหมคะ ดูน้ำจิ้มกันนะคะ ว่าทำไมร้านนี้ถึงอยู่มาได้ยาวนานขนาดนี้นะคะ ค่ะ นี่น้ำจิ้มอะไรคะ
จิ้มมะขาม
น้ำจิ้มมะขามนะคะ แล้วก็มีน้ำจิ้มอะไรอีกบ้างคะ
นะซีฟู้ดมะนาว
นี่มะนาวซีฟู้ดทีเด็ดคือตรงนี้เลยค่ะ แล้วนี้นะคะ แบบหวานก็มีนะคะ เป็นซอสมะเขือเทศของเด็กๆนะคะ สามน้ำจิ้มค่ะ นี่นะคะ คุณป้าก็ปิ้งไปด้วยนะคะ คุณป้าค่ะอยากทราบว่าที่ร้านคุณป้าเนี่ยค่ะเปิดมานานแค่ไหนแล้วคะ
38 ปี
38 ปี หนูยังไม่เกิดเลยค่ะ คุณป้าค่ะ
หนูยังไม่เกิดเพราะตอนนั้นแม่หนูยังไม่ได้แต่งงาน
โอ้โห
<laughs>
รุ่นแม่หนูเลยนะคะ แล้วเมื่อก่อนคุณป้าคือขายอยู่ที่นี่ด้วยไหมคะ
ใครนี่ตลอด
ขายอยู่นี่ตลอดเลย อยู่แผงลอยนี้ตลอดเลยเหรอคะ
ค่ะ อยู่ตลอด
อยากรู้ว่าทำไมถึงขายได้นานนานขนาดนี้เคล็ดลับอยู่ที่อะไรอยู่ที่น้ำจิ้มหรือว่าอยู่ที่
โอ้ โอ้
ยังไงคะ
ก็อยู่ที่เราย่างถ่าน
นี่ย่างถ่านแบบนี้เลย
ย่างถ่าน
ค่ะ
น้ำจิ้มก็เป็นมะขามเปียกล้วนๆ
นั่นน่ะสิ แล้วก็มี
มันก็เลยหอม
หอมมะขามเปียกบอกว่าจะบอกว่าน้ำจิ้มอยู่ที่ฝีมือล้วนๆค่ะ ใช่ไหมคะดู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 
เดี๋ยวป้าจิ้ม
โอ้
ทานแบบวุ้นเส้น พอนะคะ
ค่ะ นี่น้ำจิ้มมะขามตรงนี้แหละค่ะฝีมืออยู่ที่ตรงนี้แหละค่ะ
จิ้มมะขาม ค่ะ เสร็จหรือยังคะ เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
ก็อย่าใส่น้ำจิ้ม จะกินกับขนมจีน
ค่ะ ถ้าเกิดว่ามีนักท่องเที่ยวอยากมาทานอย่างเงี้ย บอกเขาว่ายังไงดีคะที่ร้านอยู่ที่ไหนเอ่ย
ป้าอยู่ตรงทางแยกสี่แยกพอดีเลยแผงลอย
สี่แยกแผงลอย
ใช่สี่แยกแผงลอย
ค่ะ ตลาดก็ใกล้เนาะทางนี้เป็นตลาด
ตลาดก็ใกล้
แล้วก็เดินมาตุ๊บตรงนี้ แล้วก็ฝั่งข้างหน้านี้เป็นหอนาฬิกา ก็เดินมาก็ถึงเลยนะจ๊ะ
นาฬิกา
ก็จะเจอร้านป้าเลย
ทางนี้ก็ทางออมสิน
อ๋อใช่ อยู่ติดออมสินด้วยนะคะ ธนาคารออมสินนั่นเองนะคะ คุณป้าคะร้านเปิดกี่โมงปิดกี่โมง
ป้าเปิดเที่ยง
เที่ยง
ปิด สามทุ่มครึ่ง
ทุกวัน ทุกวันค่ะมากันได้นะคะ ลูกชิ้นย่างโบราณ คุณป้าคนสวยสองท่านนี้นะคะ ขายอยู่จ้า โอเค บ๊ายบาย
มาถ่ายตอนจะเอามาถ่ายเอาของ
จะรับอะไรดีคะ เดี๋ยวหนูขายแทนให้ค่ะ โอเคค่ะ
ไม่ต้องจิ้มนะ
ไม่จิ้มค่ะ เดี๋ยวหนูช่วยขายค่ะ
ขอบคุณนะลูกนะ